เราต้องรอเตียวเซียนแช่นะเผื่อเราไถแล้วแบบเตียวเซียนแช่ไม่โดน เตียวเซียน นั่นแหละสวยครับโอ้โห สวยครับเขาโดดพอดีครับ ไล่เก็บงานให้เลย เฮ้ย อะไรลูกบอลมาล้างแล้วจ้าเฮ้ยคนนี้คนนี้จะเป็นเฮ้ยอัด นี่มันอือหือบอกแล้วเอ้า คิวรัวๆเลยครับ ฉี่มายังไง อีกสักคนปะล่ะไปหมด
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
ลัมเบอร์หลุดมาไม่รู้ว่ามันหลุดมาได้ยังไงโอ้โหตัวมันก็จะปั่นป่วนและโดนแบนแทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่วันนี้มันหลุดมานะฮะ <laughs> ก็ไม่วายที่ช่องผมจะเอาตัวมาแก้ทางมันนะครับเพราะว่าช่องผมที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการแก้ทางกันเดี๋ยวเลยแล้วมาเสียงกูเป็นงี้ไปเลยแล้วครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในเจ้าเดิมกับรายการ Just for Game นะครับวันนี้เราจะเอา Thane มาแก้ทางลัมเบอร์นะครับเพราะว่าเจอลัมเบอร์หลุดมานะครับผมแล้วก็เป็นเป็นตัวที่หลุดยากมากๆเลยนะฮะใน rank แล้วก็เราจะเอามา Thane มาจะจะไปกันเลยดีกว่านะครับฟังทันไหมเมื่อกี้ <laughs> มาเป็นแรปเลยโอเคนะครับง่ายๆเลยก็คือ ลัมเบอร์หลุดเว้ย คือท่านผู้ชมก็รู้ว่า ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเคยเจอมาหรือยังหรือว่ายังไม่เคยเจอหรือว่ายังไม่เคยเล่นนะฮะลัมเบอร์เนี่ยในใน rank ตอนนี้เนี่ยคือโดนแบนแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดนแบนบ่อยกว่า Hayate อีกนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าไอการทุบ skill หนึ่งของมันอ่ะมันไม่คิดไอ้นี่เว้ย มันไม่คิดรองเท้ากันซีซีนะฮะเราออกกันรองเท้ากันซีซีมันก็กระเด็นเท่าเดิมอ่ะมันกระเด็นโคตรไกลเลยนะ <laughs> ประมาณ เจ็ดแปด เมตรได้นะครับแล้วทำไมน้องเทลเรายืนยิ้มอยู่ตรงนั้นฮะสวัสดีพ่อหนุ่มรำพ่อหนุ่มรำฮัลโหล ทุบฉันเหรอนายมีทุบเรามีไถเอาเด้ <laughs> นายมีทุบเรามีไถ แล้วเราก็ไปเล่นนี่เดี๋ยวโอ้โหกระเด็นโคตรไกล คิดว่าจะให้รอดเหรอครับ โดดอุ้ยไม่ถึงสลิมโอ้โห sorry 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 นี่กันเน็กกันเน็กไม่ได้เลย เก็บไข่ก่อนอ่าฮะชื่นใจ เออแล้วก็ถ่ายมาเด้ บอกเลยว่าผมนี่เทรนอันดับหนึ่งฮะนี่เลนล่างไปละหนึ่งนะครับ Thane เอ้ยระวังไม่ไม่ใช่ Thane เทล อย่ามายุ่งกับเทลผมเย้ เย้ ได้เนี่ยเทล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 ใส่เทลเทลเทลชิบหายแล้วเทลเทลป้อมยิงอ้าว แองแมงเลยเทลผม อ้อยมา ถอยดีกว่า โอ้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 ยเขาเรียกว่าการหลบรัศมีอ้อยฮะผู้ชม <laughs> อ้อย อ้อยโหนวืดนี่ว่าโหนไปไหนแล้วเพื่อน โอเค รอเทลแป๊บ เร็วเทลเร็วเร็วครับเทลต้องเกิดนะท่านผู้ชมเทลต้องเกิดเทลไม่เกิดเกมนี้คือไม่ได้เลยนะฮะโอเคเติมเลือดแป๊บนะครับผมเราต้องให้เทลเกิดมากๆเพราะว่าเทลเป็นตัวที่ถ้าไม่เกิดแบกทีมไม่ได้เลยนะเกมนี้นะฮะ ว่าดูฝั่งเราครับฝั่งเราก็โอ้โหเตียวเซียนแพนด้า ตัวล้วงสองตัว แต่ฝั่งเขาได้สลิมไป อะไรฟาดไปเลย slow slow slowly ออกมาดิอุ้ย <laughs> พุ่งผ่านกัน เดินผ่านกันเป็น your name เลย มันขึ้นมาแล้วนะเทลระวังนะครับ เมียดเขาหายนะฮะ ดักตรงนี้ก่อนลัมเบอร์ ต้องนี่ไงเมดอืมตามองดีๆแล้วไถออกมาให้เพื่อนแล้วเพื่อนไม่มายิงเหรอครับเพื่อนระวังโดนยกครับลอยไป เพื่อนครับเฮ้ยโอ้โหตรงนี้ยังสวยครับยังสวยโอ้โห ไม่ตายก็ไม่รู้โอ้โหมีงึกงักหนึ่งจังหวะ เดี๋ยวเหมือนเน็ตปิง ลัมเบอร์อยู่ไหนลัมเบอร์ ลัมเบอร์ละละอ้าว นึก ไวมากโอเค เล่น support เทคนิคอย่างหนึ่งก็คือ ตา ตาซ้ายมอง map เล็กนะฮะตาขวามองจอนะครับผม <laughs> นี่แน่นี่แน่ นะครับจะทำให้คุณเล่นเก่งขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เรียกได้ว่าต้องฝึกกันด้วยนะฮะ เทลเลือดผมเหลือน้อยนะครับอย่าเพิ่งเล่นนะครับโอเค กับรอบที่สองฮะเออชื่นใจระเบิดผมไปเล่นมาแล้วนะท่านผู้ชมคือมันมันป่วนจริงมันป่วนมากมันมันเป็น support แบบ อ่าดอยเซอร์ให้ tier อะไรมันวะยังไม่ได้ไปดู tier เลยแต่ว่าผมว่าน่าจะให้ tier สูงแต่โดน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  ชิบหายแล้วมันทุบมันทุบกลับไปนั่นไง จะทุบกลับอย่างนั้นเหรอโอ้โหทั้งทุบทั้งลอยอืม slow เอาเด้ทำเพื่อนผมผมก็ทำเพื่อนคุณนะครับผมก็ทำเพื่อนคุณนะครับ ไม่ทำเพื่อนคุณผมทำคุณก็ได้ครับ เลือดดำเลยเฮ้ยเว้ย ไม่ทันโอ้โหเสียดาย ไม่เป็นไรครับ ไถออกมาให้เพื่อนครับเทลอย่าเพิ่งกลับมาเอา creep ก่อนเธอจะได้รวยๆแล้วก็เอามังคือเล็กไปด้วยครับเพราะว่า ตาตาตาซ้ายเราดูอยู่เห็นป่ะนะครับอ้อยอยู่กลางอ้อยอยู่กลางอ้อยมาแล้วนะ อ้อยมานะอ้อยมานะ แพนด้า รู้สึกจะเข้าไปป่วนป่า และน่าจะเจอต่อ ตัดได้ไหมเนี่ย เออได้เฉยแพนด้าเจอต่อละเตอต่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 อหนีแพนด้าต่อหนีต่อไป หนีจื้อขวางให้สองขวางให้สองโอ้โหสี่ ไม่นะไม่จะไอ้วู้วู้ สวยเออเยี่ยมริมตายครับริมตายริมตายเบอร์ก็จะตายอันนี้เหาะใส่เพื่อนเราทำไมเอ้ยมันแข็ง ไถเอ้าโอ้ย เขาผลักก่อน โทษอ้าว เพื่อนเพื่อนขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ เมื่อกี้ผมไถลัมเบอร์มาหาเตียวเซียน โอ้โหนึกว่า นึกว่าเตียวเซียนจะ skill หนึ่งใส่มันตายแต่ไม่ตาย เอาแล้วแพนด้าแคนว่ะแพนด้าแคนแพนด้าแคนช็อตนี้ ไม่ได้ แพนด้า ยังไงยังไง โอเค ไม่รู้ฮะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ไปกันต่อดีกว่านะครับผมโอ้โห sorry จริงๆเตียวเซียน เมื่อกี้นึกว่าไถมาแล้วแบบเตียวเซียนจะทำ damage ใส่มันตายไงเพราะว่าเลือดเขาก็เหลือน้อยๆเองนะฮะนิดหน่อยนิดหน่อยน้อยจิ๊บจิ๊บ เป็นอะไรที่เสียดายช็อตเสียดายมันมันก็น่าเสียดายจริงๆนะครับสำหรับ ROV เนี่ย เขาเก็บมังกรว่ะ เทลเขาเก็บมังกรเราเก็บ dark ดีไหมเทล มาเทล มีเธออยู่เธอต้อง เธอต้องสวยอืมการเทลดีๆก็พอเกมเนี้ย บอกเลยฮะไม่มีอะไรมากมาย ล่างเป็นฉี่นะครับ โอ้ฟอร์เรนเราตายฟอร์เรนเราตายชิปล่างแตกปะเนี่ย ไม่น่าเหลือ โอ้ยโอ้โหผลักไกลมากเห็นเปล่า เออรองเท้ากันซีซีคือไม่ได้ช่วยอ่ะท่านผู้ชมมันไปหาเทลละ มันไปหาเทลละเทล เสียล่างได้บนโอเคถือว่า trade ครับเป็นการ trade กันที่ ไม่ติดดอยฮะ <laughs> ถือว่าเป็นการ trade ที่คุ้มค่าเออคุณก็ได้ผมก็ได้นะครับไม่ดอยไม่ดอยฮะไม่ดอยช็อตนี้โอเค เทลจ๋า มานี่เร็วลูกพ่อ นะครับน้องเทลเออ สวยเมา creep เมา creep ให้หมดเอา creep ให้หมด เราจะไม่ลัด creep เธอสักกระตัวเพื่อให้เธอได้เกิดสุดๆเพราะเราเข้าใจหัวอกการเล่นเทล ไม่เกิดคือกากมากนะครับ อะไรน้องฉีโอ้โหฉีสลับแล้วว่ะ เอาว่ะ ไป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 เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเอ้ยอะไร ทำไมพุ่งมาอย่างนี้เหมือนมีเพื่อน เหมือนมีเพื่อนเลยสโลให้แล้ว เดี๋ยวพุ่งมาเหมือนมีเพื่อนเลยเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนอยู่ไหนเนี่ยอ้าวตาย <laughs> เพื่อนอยู่ <laughs> เพื่อนอยู่ล่างหมดเลยแล้วทำไมพุ่งมาแบบนั้นอ่ะ โอ้ โอเค เอาสักหน่อยเว้ยดักนิดหน่อยเว้ย ใจเย็นอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไปเราต้องรอเตียวเซียนแช่นะเผื่อเราไถแล้วแบบเตียวเซียนแช่ไม่โดน เตียวเซียนนั่นแหละสวยครับโอ้โห สวยครับเขาโดดพอดีครับ ไล่เก็บงานให้เลย เฮ้ย อะไรลูกบอลมาล้างแล้วจ้าเฮ้ยคนนี้คนนี้จะเป็นเฮ้ยอัด นี่มันอือหือ บอกแล้วเอ้า คิวรัวๆเลยครับ ฉี่มายังไง อีกสักคนปะล่ะไปหมด หมดดงครับผมหมดดงหมดดงนะครับเรียบร้อย โอเค เฮ้ยหลังหลังหลังพี่เบอร์พี่เบอร์พี่เบอร์พี่ลำ โอ้โหทุบแบบกระเด็นอย่างไกลอ่ะ กระเด็นไกลกว่าฉีอีกฉีผักอีกนะ ฉีผักเรายังไม่กระเด็นไกลขนาดนี้นะลัมเบอร์ทุบนี่กระเด็นไกลมากอันนี้ผมก็ลองไปเล่นมาดูแล้วนะครับสำหรับลัมเบอร์สนุกจริง นะครับแต่ ไม่ชอบอย่างหนึ่งยังไม่ชินอย่างหนึ่งก็คือ skill สองมันพุ่งแล้วมันไม่ลอยมันไม่ลอย สวย ฮึบ มานี่โอ้โหทำอะไรเพี้ยนผมเดี๋ยวเซียนออกไป เยอะ เฮ้ย เยอะจ้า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 อาตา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 โอ้โหอุ้ย <laughs> ขอบใจที่ผลักออกจากป้อมโอ้โหกระเด็นออก <laughs> กระเด็นอย่างไกล มีไหมมีจริง จี โอ้ยเอกลิเวอร์ไม่มีนะฮะ ลัมเบอร์ โอ้โหหลบได้ เป็นงานโอ้โหแล้วผลักอีก เอ่อข้อดีอีกอย่างที่ ที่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 จะพูดอะไรวะ กันเทลก่อนดีกว่านะฮะท่านผู้ชม เวลาเขาเข้าเวลาเราเข้าป้อมแล้วเขาแบบอันนี้มา ระวังนะเทล เขาจะชอบผลักเราออกจากป้อมอุ้ยล้าง ได้อยู่นะโอ้โหสองผักสองผัก สองผักผลไม้กันเลยทีเดียว ไปแล้วครับปล่อยผมรอดไปเถอะฮะเพื่อนผมมาแล้วนะหรือจะเอาหรือจะเอา อุ้ย มีพอกมีพุ่ง ยังไง ได้อยู่เตียวเซียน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  อย่าทำเตียวเซียนผมอย่าโอ้ย เอ็กคือสื่อคาลิบาฮ่า ฮ่า อะไรคนนี้จะมาช็อตงองแงกงองแงกแงกแงกงองแงกอะไร โอ้โห ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง โอ้ support จริงปะเนี่ยเรา ไปครับกลับบ้านก่อนดีกว่า เหนื่อยเลยช็อตเด็ นะครับ บอกเลยว่าอย่างมัน แก้ได้อยู่นะท่านผู้ชมเพราะว่าลัมเบอร์เอ่อ patch นี้นะฮะถึงแม้ว่าจะมี skill skill หนึ่งจะ rework เป็นการผลักแต่ว่า ไอ้ skill สองที่มันพุ่งอ่ะเมื่อก่อนพุ่งชนศัตรูจะลอยนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือไม่ลอยนะไม่ลอย เอาคนนี้มาไงเนี่ย อ้าวอ้อยอ้อย อ้อยควันโอ้โหหลบ คิดว่ารอดละอย่าคิดว่าจะรอด อย่าคิดว่ารอดฝีมือผมไม่ได้หรอกอย่าฟอร์เรน ไซมัน หวังว่าจะได้นะโอเคได้ครับ ไปครับ เยี่ยม <laughs> ไอ้นี้ไอ้นี้ไม่ตามเลยว่ะเทลกับเทลกับเตียวเซียนไม่ตามเลยนะฮะ เปิดดักรอดีกว่ามาเทลอยู่ใกล้น่าจะรู้โอเครู้งานนี่สวยเพี้ยน ต้องรู้งานแบบนี้ อันติไปเลยครับ เตียวเซียนไปดักอยู่นู่น เออ ulti ได้คือ ulti เลยนะฮะสำหรับ Thane trick การเล่น Thane ไม่ต้อง ulti รอลาดนะฮะว่า ulti รอมัน slow นะ นะครับฟาดไปเลยแล้วก็ได้มันมันมัน fix damage อยู่แล้วมันไม่ได้แบบคิดตามเปอร์เซ็นต์เลือด เหมือนเมื่อก่อนอะไรมาปาหงปาหอกใส่เพื่อนผมทำไมเนี่ยฮะ ฮะ ฟาดได้คือฟาดได้คือฟาดอะครับพันหกอะครับ เสียบ อะไรอ้อย อ้อยอีกแล้ว <laughs> อุ้ยสงสารอ้อย เอ้ย โหนมาโดนไถ เฮ้ยมันยกไว้ ไม่มีล้างโอ้โหล้างอ้อยไปแล้วโทษทีอุ้ยหลังเข้าโอ้โหเยอะเยอะมาก ไม่ดีช็อตนี้ไม่ดีไม่ดีไม่สวย ไม่สวยเลย <laughs> เหลือเราสองคนฟอร์เรนแพนด้า อ๋อแพนด้าเพิ่งเกิดโอเค ระวังนะจ๊ะ แพนด้าจะดักเหรอ ได้เหรอแพนด้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น ต้องไม่ต้องสดขนาดนั้นเพื่อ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 น เอาได้คิวเฉย เอาแต่ตายตายผมตายด้วยปะเนี่ย แต่ผมมี skill จุกฮะ Thane สมัยนี้โดดข้ามกำแพงได้ ไม่น่าตายครับไม่น่ามีใครกล้ายุ่งกับเรา ยังดีนะฮะยังดีนะฮะ หาฟอร์เรนดีกว่าฟอร์เรนจ๋า มาไหมมาก่อนไหมฟอร์เรน เปิดรอเลยละกัน เปิดรอเลยละกันแล้วมาดี โอ้โหถึก <laughs> ถึกมาก เขาจะมาเปล่าวะไอ้ชิปชิปละ ชิปแล้วฟอร์เรน เราจะขวางให้นะฟอร์เรนอุ้ยโดนอุ้ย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 ฟอร์เรนระวังโอ้โหโอ้โหมีการเข้าบ่อโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว frame rate ตก เดี๋ยวเดี๋ยว frame rate ตกมาตกอะไรตอนนี้โอ้โหอุ้ยอุ้ยมีการงึกงัก แต่เราได้อยู่โอเค <laughs> ตรงนี้มีอะไรอ่ะ ผีดันบ้าน เอาอีกแล้วนะคนเนี้ย เฮ้ย มันไม่แผ่วเลยในเรื่องของการดันบ้านของเธอ ขวางเว้ยไม่ให้ไปจะไปไหนจะไปใส่จะไปใส่ ฟาด ไม่ถึง อ้าวหมีกูตายเลย หมีกูตายเลย ทำหมีทำไม อืม โดยส่วนตัวแล้วหมีมันก็แพ้ทางฉีอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าหมีไม่มีดูดเลือดนะฮะ ก็มีแหละแต่ว่าไม่ได้ดูดแรงเท่าฉีนะฮะ <laughs> ถ้าบวกกันหนึ่งหนึ่งหมีมีโอกาสแพ้ฉีนะครับมีคนโหนมาสลิงอะไรแล้วปั๊บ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  ตีตะปั๊บโอ้โห คนนี้เหมือนเดี๋ยวเนี้ยฉีพิมพ์อะไรวะ จะแข่งให้ได้เลยจะให้แข่งให้ได้เลย อ๋อ <laughs> ไม่รู้จักเตียวเซียนผมซะแล้วเตียวเซียนไม่เท่าไหร่บอกเลยแต่ตัวกันเตียวเซียนนี่ปัญหาที่สุดเลย <laughs> ปัญหาที่สุดก็คือตัวผมนะครับถ้าผมไม่ตายอย่าหวังว่าจะแตะเพื่อนผมได้ นี่เคลียร์ creep โดยการใช้ ulti เป็นไงเล่า genius สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้ย frame rate ตกอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับโทรศัพท์ผมเนี่ย อ๋อเครื่องร้อนฮะอุ้ย ร้อนจริงตอนนี้เครื่องร้อนจริง นะครับ อือหือนะฮะสังเกตแบตสังเกตแบตแบตจะหมด <laughs> frame rate ตก ดักก่อน รอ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 เฮ้ยมีสลิมตรงนี้มีสลิมตรงนี้ สลิมตรงนี้มันไปโอ้ยตายเลย holy แซบแคบ holy แคบเห็นเราด้วย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดีไม่ดีไม่โดนเฮ้ยหมีโดน หมุนดี เออหมีไถให้แล้วสวยเยี่ยมเอ็กคือสือคาริบาโอ้โห combo ผมโดนไถวะ ช่วยเพื่อนอุ้ยเอาอีกแล้ว frame rate frame rate อย่าล่วงสิครับ ไม่ no no ตายหมดแล้วไปแล้วครับถ้าตายหมดก็ <laughs> มาตายหมดตอน dark เกิด ตาย เออมาดิลัมเบอร์อยากเอาอุ้ย นี่ไงเล่นโอ้อ้าว ไม่ไหว ไม่ไหว เอาแล้วโอ้โหกลางคืนแล้วด้วยพลิกสถานการณ์ปะเนี่ย ไม่นะ ทำดีมาทั้งเกม อุ้ยแต่สกอร์เขาก็ไม่ได้แบบขี้ริ้วขี้เหร่นะฮะฝั่งตรงข้าม ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบสามกรุณาอย่าไป ทีละคนครับผมนะฮะ เมื่อกี้ฟอร์เรนเข้าไปตายก่อนนะถ้าฟอร์โอ้โหฟอร์เรนเข้าไปสี่หนึ่ง ช่วยไม่ทันผมกับเตียวเซียนดักอยู่เผื่อมีตัวหลง ระวังระวังระวังนะครับ late game ฝั่งตรงข้ามอันตรายนะฝั่งเราก็อันตรายเหมือนกัน อันตรายคนละแบบอะ คนละแบบ นี่เออฟอร์เรน เล่นอย่างมั่นใจว่ะเอาว่ะไปว่ะ เอาว่ะเพื่อนตามอยู่เออหมีตาย ยังไงช็อตนี้ <laughs> ยังไงรอผมด้วยผมขาสั้น ผมมาขายประกันแล้ว ผมไม่สน creep แล้วผมสนเพื่อนมากกว่า หาเพื่อนเพื่อนจ้า อ้าวไฟจบแล้วโอเค กลับไปอะ เฮ้ย มันกลับ มีใบหลงทางปะเราเนี่ยนี่แน่อ่าฮะไม่ได้ assist ด้วยเยี่ยม โอ้โหมีคนหลงทาง เขาเก็บ dark ไปแล้วด้วยฮะท่านผู้ชม dark ใหญ่เบลเลอร์เทอร์เลย เยี่ยมไปเลย เออเคลียร์อย่างรวดเร็ว เคลียร์ไปเลยมีอะไรเคลียร์ให้หมดครับ มาแล้วครับชิ้นสุดท้ายไกอาไม่ใช่ไกอาสลอย standard นะครับ เอามาลด cooldown เพิ่มเลือด บอกเลยตอนนี้ ulti ผม สองพัน นะฮะ สองพัน ค่าได้เลยนะ ค่าเอ๊ะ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 อะไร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  ขวาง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 ขวาโอ้ย ไม่ได้แล้วเพื่อน ระวัง ลัมเบอร์คนนี้ชอบชอบทุบเราออกจากป้อมนะอี <laughs> เอามานี่คีบอะ เออเอามาให้เพื่อนเราเคลียร์มาตีเพื่อนมาตีมาตีแทงให้แทง เอาเดี๋ยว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  โอ้โหเสียเลือดฟรี เที่ยวทำไมไม่ตีแล้วเพียนโอเค โอ้ ตึงอะตึงตึงตึง ตึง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  carry ไม่ตีป้อมอะ เออใช่เมื่อกี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมัวแต่อ่านเดี๋ยวโอ้โหโว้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 เย่โว้เย่โว้โว้เย่เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวจะ อะไรกันมันอะไรกันหือฟอเรนบอกอือหืออือหือน่าอยู่ ตายฟอเรนมีเกิด ช่วยชีวิต save my life save save my life กลับบ้านเถอะนะ เมื่อกี้ฟอเรนบอกว่าเทลไม่ตีบ้าน เออใช่ว่ะ จริงจริงจริงแต่เดี๋ยวก่อน โอ้ตายเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ จะขึ้นบ้านผมอย่างนั้นเหรอฮะต้องผ่านต้องผ่านหนังสือขายประกันผมไปซะก่อนฮะจะขึ้นบ้านผมเหรอฮะฮะไม่ได้ เฮ้ยเทลเอ้ยไปเจ้าเจ้าตือเทนเทนสองลุมสี่เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าอืออือ เป็นไงเล่าผมกับฟอร์เรนนะ สองลุมสี่สองลุมสี่ แพนด้ามาช่วยติงหนึ่งฟอร์เรนตายไปแล้วครับโอเคครับ ไปลุย ดาร์กยังไม่เกิดฮะ มีไหมเช็คให้เพื่อนเลยเรามี sprint อยู่ฮะ ตอนนี้ไม่มีใครฆ่าเราได้ถ้าเรา sprint ทันนะถ้าเรา sprint ทัน เพราะว่าฝั่งตรงข้าม stun นะครับ stun ก็แค่ระเบิดนะฮะแล้วก็หอก มีมี skill ไม่ตีอ่ะตอดเป็นไหมเนี่ย ใช่แล้วฟอร์เรน เราอยากจะบอกว่าเราเห็นด้วยกับนายมากๆจริง จริงเลยจ้ะฟอร์เรนนะครับ ตอนนั้นน่ะผมแทงป้อมผมเอาตัวเข้าไปแทงป้อมก่อน อ่าไม่ให้ creep โดนยิงด้วยนะเทลน่าจะเข้าไปเปิดอันนี้ยิงนะครับ กูระเบื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบื่ออะไรวะ <laughs> เออ โดนล้วง โดนล้วงอะไรดู map อยู่ไม่ได้โดนโอ้โห รีรีคลิปกลับไปดูก็ได้เนี่ยแต่ตอนนี้เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนนะโอ้ย ทุบกระเด็นไกลจังวะเอาไม่ข้ามอีกสวยสวยละสวยละสวยละ มาแล้วครับเพื่อน ล้างให้แล้วสวยๆนี่เยี่ยมสลงสโลล้างให้หมดอะตอนนี้ เอาเลยเอาเลย มีฉีอยู่กลางแต่เทลเซียนน่าจะกันได้เอาเลยมีคนทาซานมาครับทาซานทาโอ้โหมาทีตายตายยกตี ฆ่าทาซานเออ มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้ยเดี๋ยว ชี้ ปล่อยผมไปเถอะ ถ้าเข้ามาเดี๋ยวเจอดาบฟาดหน้านะครับ ไม่ใช่ดาบมันเป็นคันล่มดาร์กเกิดแล้วฮะท่านผู้ชมแต่ฝั่งเรา เอ้าหมีหมีตายตอนไหน โอ้ยชิดผมต้อง ไม่ได้ผมผมต้องดัก dark ไม่ได้ไม่งั้นเสีย dark แน่ๆนี่ไงเขาแห่มาแล้ว ฝั่งเราตายสามเขาเอาได้แน่โอ้โหเอาแล้ว กำลังเอาอยู่ฮะกำลังเอาอยู่ นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ น่าจะยังไม่ตายโอ้ชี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 ้เออเดินผ่านไป โอ้โหเลือดเหลืออย่างเยอะโอเค รอเอ็กคลิเบอร์ร้านเลยโอ้คนมาป่วน เนี่ยมันทุบไกลมากเลยลัมเบอร์เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ไม่สนเว้ยกูจะเอ็กคลิเบอร์ ช็อตนี้เหรอมึงเอ้ยเอ้า อูติดเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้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 โอ้โห ลอยไปดีครับไม่มีล้างแต่ไม่เป็นไรไม่ตายถึกถึกอะคือถึกอะก็ถึกอะครับก็ถึกอะครับของแท้ของแท้แน่นอนฮะพระเจ้าพระเจ้าละเว้ยพระเจ้าละเว้ย อะไรกลับมานี่กลับมานี่นี่กลับมานี่กลับมานี่ลมฟาดหัว โอเค โอเค dark เป็นของเราครับผม ตีเร็ว เออมันก็แค่นั้น ตีเนี่ยเพื่อนพร้อมแทงให้ ระวัง ระวัง ไอแช่อัดแช่สองพันครับตีเร็วสวย โอ้โหมี skill ตีป้อมอย่างรุนแรง ก็ควรเข้ามาตี ไม่ต้องมาเล่นกับเพื่อนผมอะไรอะไรอะไรและก็เรียบร้อยครับผมโอ้โห ยอดเยี่ยมกระเทียมมะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าและกระตุบกระติบมากครับช็อตนี้ <laughs> เอ็ม วี พี อยู่แล้วอ่ะ เอ็ม วี พี อยู่แล้ว ชนะห้าครั้งติดแล้วครับ บอกเลย Thane ผมเนี่ยนะครับ ลัมเบอร์หลุดมา ไม่รู้เอาตัวไหนมาแก้มันเอา Thane มาแก้มันนะฮะ <laughs> ไม่เห็นยากเลยไม่เห็นยากเลยเห็นปะ นี่ สกอร์อย่างพุ่ง สิบสองจุดสาม ฮะไปดู damage ดีกว่าทำ damage ไปเท่าไหร่วะเนี่ย แสนหนึ่งนะฮะ เฮ้ยผมทำ damage แสนหนึ่ง ผมทำ damage เท่าเท่าตัวป่าเลยเหรอ เฮ้ย มันเป็นไปได้ ทั้งที่เราไม่ได้ออกเกราะไฟนะเนี่ยถ้าออกเกราะไฟมา damage น่าจะทะลุแสนนะ <laughs> อันนี้สงสัย damage มาจาก Excalibur ล้วนๆโอ้ฟาดไปทีนี่ สองพัน สองพัน ตลอดเลยฮะ โอ้โหโอเคเจ็ด สอง ยี่สิบเอ็ดครับผมเป็นอะไรที่ perfect นะฮะเหรียญทองด้วย <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีการเล่น Thane นะครับผมหลายๆคนที่กำลังหัดเล่นเป็น main Thane นะครับผมมาดูสามารถมาดูคลิปผมได้แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนดูได้นะครับ Thane ใน patch นี้นะฮะเก่งนะครับเก่งแต่ไม่ได้ถือว่าโกงนะครับแต่เก่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมากนะครับแล้วก็มีตัวมาขัดน้อยมากๆนะฮะอยากจะบอกว่าน้อยมาก <laughs> เออนะครับเพราะว่า skill มันแอนิเมชันมันไวมากกระโดดเสียบแล้วก็ไถได้เลยนะครับมันไม่มันไม่ slow ไม่อะไรเลยนะฮะก็คือโดดเสียบปุ๊บไถได้เลยนะครับมันจึงเป็น combo ที่ทำให้ฝั่งศัตรูแบบขยับตัวไม่ได้ เอาหลักๆก็คือถ้าโดน skill เราสอง skill อะประมาณสามวิศัตรูจะขยับตัวไม่ได้เลยนะฮะสามวิเลยนะ โดดถ้าโดนโดดเสียบแล้วก็โดนไถอะ เออ คือสามวินั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนทำประโยชน์ทำ damage ได้เนี่ยก็คือ บอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามเป็นปุ๋ยแน่นอนนะนี่มันก็เลยกลายเป็นตัวที่เก่งนะฮะเป็นตัวที่เก่งมากอยากให้ทุกคนเล่นมากๆนะครับซึ่งถ้าไปส่อง ไอ ดี ผมตอนนี้ผมก็จะเห็นผมเล่น Thane รัวๆนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ติดอันดับจังหวัดไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรออ่าวันเสาร์หรือเปล่านะครับมันถึงจะให้ฉายาระดับจังหวัดมานะฮะแต่ผมติดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อ่าผมคิดว่าผมจะเล่นให้ถึงจังหวัดแบบระดับภาคให้ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again next time. บ๊ายบาย.